Facebook ไพฑูรย์คูซาดานีสมันวันนี้จะพาไปชมของอร่อยในงานมัสยิดดีน
มีอุซูลุดดีนต้องสอนก่อน
ร้านไหน ติดตามผมครับ
สวัสดีครับพี่น้องมุสลิมีนมุสลิมะที่รักและเคารพทุกท่านรวมทั้งพี่น้องต่างศาสนิกครับที่เห็นอยู่นะข้างหน้าช็อปแห่งนี้นะครับบูธที่ 33นะครับ
อ่า
เหตุ
ก็มีอินทผลัม
ที่ผมพูดแบบนี้เพราะต้องการอิฮติมาม
เม็ดจูนะครับอันนี้เป็นกล่องละ1 โลนะครับ ที่เป็นอินทผลัมที่เราคัดพิเศษเลยนะครับ
ครั้งหนึ่งอายอของผมเคยเล่าให้ผมฟัง
ทุกเม็ดนี่เรากล้ารับประกันนะครับ ไม่มีสิ่งสกปรกเจือปนแน่นอนครับรับประกันครับว่าฟารุกฟาร์มเป็น
ท่านอาจารย์ เรียนฟาริดะให้ได้40 เที่ยวนะ
ฟาร์มหนึ่งที่มีอินทผลัมที่ดีที่สุดครับในประเทศไทย
ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ
นอกจากเม็ดจูนแล้วนี่อะไรเนี่ยสีไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นเดทก้านนะครับอันนี้เป็นเดทเรนัว
อันนี้นับหนึ่ง
โอ
ก้านซึ่งเขาบอกว่านี่คือ
้
เรียนมา
ราชินีอินทผลัมนั้น
โอ้
พวกท่านฟังแล้วคงคิดในใจแบบนี้ต้องใช้
ที่เรารู้ๆเนี่ยมีเป็นร้อยๆนะเป็น
โอ
เวลานาน้ใช่
ร้อยๆสายพันธุ์ คือที่บอกว่าร้อยสายพันธุ์หมายถึงว่าทุกประเทศในแถบอาหรับเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
มันก็จะมีอินทผลัมแต่
ของการจะได้อิลมูคือตู้ลุ
ละเขาจะเรียก
เอา
ซามาน
ว่าพันธุ์นี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็จะมีมากมาย
ต้องใช้
โอ
หลาก้หลายนะครับ
ระยะเวลาที่ยาวนาน
นอกจากอินทผลัมแล้วมีอะไรอีกครับเนี่ย
อินทผลัมนะครับก็มีแอปพริคอตครับเป็นผลไม้จาก
แอปพลิคอตโอ้
เมื่อเราย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์
ต่างประเทศนะครับตัวนี้ก็มี คุณค่านะครับสำหรับเวลาทานไปก็จะทำให้เรา
กลับไปดู
เราเคยเห็นแต่ในห้างใช่
ชีวประวัติ
ในห้าง
ไหมครับแต่
ของบรรดา
ครับผม
ว่าอันเนี้ย
คนอาเลมในยุค
ผ่านฮัจยีอิดริสเนี่ยฮาลาลแน่นอน
ได้เลยฮาลาลแน่นอนครับเดี๋ยวนี้
ใช่คนที่อยากกินของนอกหรือว่า
นะ
ครับผม
ผลไม้ต่างประเทศมาดู
ได้มาดูได้เลยครับแล้วก็
นะครับ
อัลมัรฮูม
ผมกล้ารับรองนะครับว่าราคาที่นี่เนี่ยจับต้องได้ครับ
ขออนุญาต
ครับ
จับต้องได้ครับสำหรับผมมาเถอะครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องราคา
เอ่ยนาม บาบออิสมาอีลบิน
แล้วก็ต่อไปนี่
ไม่ต้องกลัวคุยกันอันนี้เป็นสบีบหรือองุ่น
ระบีบองุ่นนะครับ
บาบอตอนนั้นชูมูซุลมาอาริฟ
ซึ่งเราเวลาเราไปมักกะไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ก็จะนิยมซื้อมาทานอันนี้ก็เป็น
ท่านใช้เวลาเรียนที่
สิ่งหนึ่งนะเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ครับ
ครับ
บ้านเราก็เรียกลูกเกดจะมีสี
มหานครมักกะฮ์
ทองแล้วก็จะมีสีดำนะครับ
นี่
ก็จะมีสีดำสีดำนะครับ
สีดำนี่
นี่ครับ
กล่องละเท่าไหร่กี่กิโล
อันนี้ตรงหนึ่งก็ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะครับ
ก็กิโลหนึ่งตกประมาณ300กว่าบาท
ท่านใช้เวลาเรียน
อ๋อ
ไม่แพงครับไม่ต้องนั่ง
ที่มหานครมักกะฮ์
อ๋อ
เครื่องบินครับไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปของเราเนี่ยแน่นอนครับเรื่องความสะอาดให้คุณค่า
19 จากบ้านเกิดของท่าน ขึ้นสู่มหานครมักกะฮ์
รวมทั้งความสะอาดครับผม
เรื่องของ
มะเดื่อเป็นยังไง
มะเดื่อนะมะเดื่อตอนนี้ต้องบอกเลยมี2ชนิด
นี่ที่ผมกินเนี่ยเป็นลูกเล็กๆแบบนี้
อันนี้เป็นมะเดื่อเม็ดกลมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย
ฉะนั้น
นี่ผมกินเนี่ยเป็นลูกเล็กแบบนี้
ครู แต่ผมให้ครูชิมเลย
ต้องใช้เวลา
ชิมสดๆเลยครับเนี่ยอันนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวผมซื้อกล่องนี้เพราะว่าผมกินได้
ได้ครับ ครับผม
ดังนั้น
บิสมิลลาห์
อันนี้นะครับเป็น
วิชาแรกๆที่เราต้องเอาใจใส่
ฟิกเป็น ของอิหร่าน
ที่เราต้องให้ความสำคัญ
มันจะเป็นเม็ดกลมเม็ดเล็กแต่กรอบครับ
รสชาติเหมือนเมื่อวาน
กรอบนอกนุ่มใน
นี่ ไหนอะกล้องนี่ดูเนื้อมันเนี่ย
อร่อยมากครับอร่อยอร่อยแล้วมันมีคุณประโยชน์มากมายครับมะเดื่อ
ในตำราอิอานะตุตอลิบิน ท่านอัลลามะฮ์ซัยยิดซักรี
อย่าดูเล็บผมนะดูมะเดื่อนะ
แกบอกแบบนี้
หวานจริงแล้วก็ หวานธรรมชาติผลไม้ของร้านฮัจยีอิดริสไทยเจริญเนี่ย
หวานธรรมชาติครับอันนี้
يجب على
หวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาติครับ
الآباء
นะครับ
อันนี้ครับหวานธรรมชาติ
แล้วก็นอกจากเม็ดเล็กแล้วเม็ดใหญ่อันนี้ใส่
والأمهات
อันนี้
ถุงของผม
ครับผมเดี๋ยวให้ครู
ราคามาตรฐาน
أن يعلموا أبناءهم
ครับผม อันนี้นะครับเป็นมะเดื่อแห้งนะครับเป็นเม็ดใหญ่เป็น
อี
جميع ما
เม็ดแบน
เนี่ยใคร
อันนี้ของ
يجب على
ไปมาการเนี่ยจะเจอแบบนี้
ตุรกี ใช่ใช่
المكلف معرفته.
แล้วจะอันใหญ่ๆมาแข็งๆแล้วเนี่ยไม่ลองเพราะว่าลองอันเดียวเดี๋ยวก่อน
อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่เป็นเม็ดแบนอร่อยครับ
เวลาจะแปล
มะเดื่อแห้งเม็ดใหญ่อันนี้ของผมละ
เวลาจะเตรยมะ
ได้ครับไซส์จัมโบ้ อันนี้เป็นลูกพรุน
ลูกพรุน
ครูของผมสั่งเอาไว้
ซึ่งเวลาเรา กินเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการระบาย
จะอ่านหนังสือ
ในเรื่องของลำไส้มันจะทำให้เราพูดกันตรงๆว่า
จะแปลหนังสือ ใจเย็นๆค่อยๆแปล
ไม่เป็นมะเร็งในลำไส้แล้วก็ไม่ทำให้เราแบบ ว่าท้องอืดท้องเฟ้อทำให้เราเนี่ยมีการขับถ่ายที่ดีอันนี้เป็น
ดูให้ดีดูให้ชัด
ลูกพรุน
ในมุบตะดาในคอบัร
ธรรมชาติเลยนะครับอันนี้ธรรมชาติผมเปิดให้ดูเลยธรรมชาติ
โอ้
ไหนฟีอีลไหนฟาอิล
ครับหวานธรรมชาติครับ ไม่มีการตกแต่งสีไม่มีการเติมแต่งสีอะไรทั้งหมด
ดูให้ดี
ครับ
ครับผมแล้วสะอาดครับ
แล้วก็มีอีก
ผมรับประกัน
วาวอะไร
อะไรอีกผมเห็นเยอะมากเลยนี่เดี๋ยว
อันนี้เป็นเม็ด
ฟา อะไร
ผมแพนให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวให้ยิดาริส
และความผิดพลาด
มะม่วงหิมพานต์ครับ
พาไปดูทีละอย่างที
จะน้อย
ครับผม
ละอย่าง
นี่นะครับอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอันนี้เราก็ซีลไว้เรียบร้อย
ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะแปลกะลัมนะ
อ๋อ มาตรฐาน
อบแห้งครับอันนี้อบแห้งรับประกันอบแห้งแล้วอร่อยครับ
ไม่มีหืนไม่หืน
ไม่มีครับไม่มีครับเก็บไว้ได้ทานไม่หมดก็เก็บไว้ได้นะครับ
ไม่หืนไม่มีกลิ่น
เอามุตะอัลลิมัน
ไอเนี่ยกระป๋องเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำอินทผลัมครับ
เอาซามิอัน
น้ำอินทผลัม
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้กุซาไปชิม
วะลาตะกุนรอบิอันฟะตะฮลิกะ
เพื่อสุขภาพอันนี้ดีนะครับอันนี้เขาเรียกไซรัป
คุณมาอาลิมันท่านเป็นผู้รู้
ใส่ดับอ๋อครับ ทำ
ก็คือเอาเม็ดอินทผลัมแหละเขาก็มากวนใส่น้ำ
เอามุตะอัลลิมัน
เอา
อะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นไซรัป
เป็นผู้ที่เรียน
แล้วก็มาใช่ครับทาขนมปังได้เนี่ยแล้วเราก็
ไอ้ที่ว่าทาน ขนมปังได้ตอนเช้าๆโอ้
วะลาตะกุนรอบิอันท่านอย่าเป็นคน
มาคั้น เราทานแทนน้ำผึ้ง
เอ
ที่สี่
ทานแทนน้ำผึ้งมีคุณประโยชน์มากมาย
า
ฟะตะฮลิกะ
ร้านนี้นี่ขายแต่ของที่มีคุณภาพ
คุณภาพครับ
มีคุณค่า
ท่านจะเสียหายนี่เป็นการแปล
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นธัญพืชอันนี้นะครับเป็นธัญพืช
แบบหลวมๆก่อน
อันนี้ขนมกินเล่น
อันนี้ขนมกินเล่นแต่ ขนมกินเล่นอันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยสำหรับ
ถ้าพวกท่านฟังแล้วแบบ
ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก
ไม่ได้อะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้มันจะมีอินทผลัมแล้วก็มีพวกถั่วพวก
มากก็พอจะฟังได้ พอจะเข้าใจได้
เม็ดฟักทองอะไรต่างๆธัญพืชทั้งหมด
อ๋อธัญพืชเลย นะครับ
เพราะนั้นตรงนี้เขาเรียกเลยนะครับ
แต่ถ้าเราพิจารณากันอย่างถี่ถ้วน
canola date bar นั่นก็คือ พูดง่ายๆว่าเป็นธัญพืช
ลาตะกุนรอบิอันท่านอย่าเป็นคนที่
ธัญพืชอบแห้งครับผม อัน
แล้วก็
สี่นะ
นี้ก็เป็นเม็ดฟักทอง
ฟะตะฮลิกะ
นี่เม็ดฟักทองนี่เดี๋ยว
อันนี้เป็น เม็ดฟักทองครับอันนี้
เสียหายอย่าเป็นคนที่สี่จะ
ผมเอาใส่ถุงอันนี้ผมเอาอันนึง
ได้
เสียหาย
เพราะว่าหลานชายผม
ครับอันนี้เป็นเม็ดฟักทอง
โอ้
ชอบ
ครับอันนี้ดีครับเม็ดฟักทองตัวนี้ดี
ข้อเรียนแสดงว่าต้องเป็นคนที่สี่ใช่ไหมถึงจะไม่เสียหาย
คือผลไม้พวกนี้ ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยพอทานไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไปขจัดสิ่งที่ไม่ดีจากร่างกายเราออกไป
นั่นเพราะเราไม่มีความละเอียดในการ
อันนี้เป็นอัลมอนด์ครับเม็ดอัลมอน
นี่อัลมอนด์
เตรยม
ด์เป็นเม็ดอัลมอนด์
อัลมอนด์นี่จะไม่ใช่แบบ ที่ขายทั่วไป
อันนี้เป็น อบแห้งเหมือนกัน
ต้องบอกว่าของที่ร้านฮัจยีที่ไทยเจริญเนี่ย
ลาตะกุนลา บิลอาดี
นี่นะครับ
ครับผม
มีแม่บ้านคอยให้กำลังใจอยู่
ตะกุนแปลว่าท่านอย่าสั่ง
กลัวว่าจะพูดไม่ถูก แต่ว่าต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะครับขายของฮาลาล
รอบิอันคอ บัรุฮา ฟา
ขายของดี
จวา
ขายของมีคุณภาพ
ครับผม
ตะฮลิกะ
ออกบูธ ทุกงานเหมือนกัน
ไอ้มุ
ครับผมเหมือนกันครับเหมือน
นะครับ
ดอรินี่อ่านนัศบ
กันเหมือนกัน
หรือว่า
จริงๆ
กับอัน
ครับผม
คือว่างานอีเวนท์ที่ไหนนะครับ
มารฟะ
ครับผม
จะติดต่อให้ไปออกนะครับเนี่ยผมส่งเบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ตอน
ได้ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยครับ
เมื่อเรา
หน้า
0837818319 แล้วก็
รู้
เฟซนะครับ
ว่าเป็นฟา
Facebook ของพลฮัจยี
นี่อีก
จวา
ดิไทยเจริญ
อันหนึ่งนี่อันเนี้ย
อันนี้ครับสำคัญ
อายะมัน
คอแห้งเนี่ยเดี๋ยวผมเอา
ครับน้ำ
คือ
ขวดหนึ่ง
อินทผลัมเดี๋ยวผมให้ครู
ฟาอัตฟ
ขวดหนึ่ง
ซาไปทานนะครับในช่วงที่
เป็นการอัตฟ
รีวิวตามร้านครับคอแห้งคอแห้งอันนี้ก็เป็นน้ำอินทผลัมซึ่ง
มัสดัรมุกัดดัม ไปยังมัสดัรมุตะวัค
บริษัทฟารุกฟาร์มนะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่าย คือผมต้องบอกงี้ครับก่อนที่จะจบในเรื่องการรีวิวสินค้าผมต้องบอกกับ
พูดแบบนี้ท่านได้ภาพ
พี่น้องมุสลิมีนมุสลิมาและพี่น้องต่างศาสนิกทุกท่านเลยว่าวันนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าท่านไปดูรายละเอียดได้ในหนังสือเชคคอลิด
การที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราต้องหาสิ่งที่พูดง่ายๆว่า
แล้วเวลาแปล
เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
แบบนี้
เราต้องหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็เอามาใช้ในร่างกายของเราเอามารับประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือกุ้งอะไรต่างๆรวมทั้งสินค้าพวกนี้เนี่ยจำเป็น
ลาตะกุนรอบิอันท่านอย่าเป็นคนที่สี่ อย่าเป็นคนที่สี่ ฟะตะฮลิกะมัน ท่านจะได้ไม่เกิดความเสียหาย
เราต้องเลือกสรรนะครับบางครั้งเนี่ยราคาอาจจะสูงไปนิดนึงแต่เราก็ต้องเลือกสรรเราต้องคัดสรร
อย่าเป็นคนที่สี่ท่านจะได้ไม่เสียหายใช่เพราะถ้าเป็นคนที่สี่ท่านเสียหาย
1 ผู้ผลิต2ผู้จำหน่าย อันนี้ผมยืนยันนะครับว่าวันนี้ผมเลือกแล้วนะครับว่า
นี่ความสำคัญ จะอ่านหนังสือเราอุซอเราะห์ต้องแข็งแกร่ง
วันนี้เนี่ยบริษัทฟารุกฟาร์มเนี่ยเป็นบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับผมก็ไม่ได้ยกยอไม่ได้ยกอะไรนะครับแต่ว่าผมถือว่าผมทำงานกับบริษัทฟารุกฟาร์มมานานนะครับต้องให้เครดิตกัน
ท่านอัลลามะห์ ซัยยิดบักรีบอก ยาจิบุอะลัลอาบาอิวัลอุมมะฮาติ
นะครับบริษัทฟารุกฟาร์มนะครับ
วาญิบ
และผมก็ขายสินค้าที่มีคุณภาพครับพี่น้องครับวันนี้ผมขายสินค้าอินทผลัมและผลไม้อบแห้ง
คนที่เป็นบิดามารดา ให้ดีนะคนที่จะมีลูกคนที่กำลังจะมีลูกไอ้นี่วาญิบสำหรับพวกท่าน
ให้กับงานมาซ้อมาเป็นเวลาเกือบ 10 ปีครับเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกสิ่งต้องดีครับ แล้วผมก็โฆษณาให้กับทุกคนเลยครับสินค้าที่มาขายในงานมาซ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างนะครับ
วาญิบอะไร อัยยุอัลลิมูอับนาอะฮุมญะมีอะมายะญิบุอะลัลมุกัลลฟิมะอริฟะตุฮ์
คุณภาพเกรดเอทุกอย่างครับ ทุกอย่างฮาลาลตอยิบันดีทุกอย่างครับ
วาญิบต้องสอน
ครับ